วอลเลย์บอลชายหาดไทยชายคว้าอันดับ สาม ในศึกวอลเลย์บอลชายหาด เอฟ ไอ วี บี World Beach Pro Tour Future สงขลา สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด เอฟ ไอ วี บี World Beach Pro Tour Future สงขลา สองพันยี่สิบห้า ที่ชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลารอบรองชนะเลิศประเภททีมชาย บรรลือนาคประคองกับดุจวินิตแก้วใส ลงสนามเจอกับอเล็กซานเดอร์ฮูเบอร์และโรบินเซเดอร์จากออสเตรีย คู่นี้นักตบหนุ่มไทยพยายามช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่ค่ะแต่ว่าต้านทานความแข็งแกร่งของออสเตรียไม่ไหวแพ้ไป ศูนย์ต่อสอง เซต สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่ พลาดเข้าชิงชนะเลิศต้องหล่นไปชิงอันดับสามพบคู่จากเยอรมนี โดยรอบนี้บรรลือกับดุจวินิตทำผลงานดีเป็นฝ่ายตบเอาชนะ สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด คว้าอันดับสามได้เหรียญทองแดงมาครองได้สำเร็จ ด้านผลการแข่งขันทีมหญิงสมิตราศรีมโรงนามกับสลินดามงคลแพ้คู่จากจีน หนึ่งต่อสอง เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสอง และ แปดต่อสิบห้า พลาดคว้าเหรียญทองแดงไปอย่างน่าเสียดาย จบจากรายการนี้จะเป็นการแข่งขัน เอสโคล่า เอ บี ซี Beach Tour สมิลาโอเพ่นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายนนี้ ณ บริเวณชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลาโดยจะมีทีมชายหญิงร่วมแข่งขัน หกสิบ ทีมจากทั้งหมด ยี่สิบ ประเทศ
สิบห้าต่อแปดครับ